สวัสดีนะครับ ก็อยู่กันไว้ที่ที chanel นะครับ นี่ก็ เหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ จะจะเรียกว่ารถก็ไม่ได้เพราะมีแต่โครง <laughs> เครื่องเขาเขาจะเอาไปทำรถสนามนะครับ ก็เหลือโครง ก็เอามาให้ผมนะครับ ก็โอเค ก็ยังดี มอเตอร์วาล์วยังอยู่นะ คันนี้เป็น NPRO นะครับ NPRO แท้ทั้งทุกอย่างนะครับของ NPRO แต่ว่าใส่ล้อหน้าหลัง RW มา เบรกหน้าใช้ได้นะ มอเตอร์วาล์วเดี๋ยวจะ test ในคลิปหน้านะครับ เบรกหลังนี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าล้อโอเคมาก ล้อยังดูดี ข้างนี้เป็นของตาคม ข้างนี้ของ NPRO ก็ประมาณนี้ แยกทุกชิ้น ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ ด้านล่างเลย นี่ก็ไหนล่ะ รู้สึกจะมีชุดสีท้าย มีมีชุดสีท้ายของ NPRO แท้นะครับ แล้วก็ถังน้ำมันตรงนี้ ที่ได้มาก็มีถังน้ำมัน เบาะ ชุดสีท้ายแล้วก็ตัวรถนะครับ ก็ได้มาก็ขายเหมือนเดิม ชอบชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ ใช้งานได้นะ ปั๊มหน้า สวยๆโช้คของ NPRO นะครับ แผงคอแฮนด์ NPRO หมดเลยนะ ก็ชอบที่ไหนก็ถามได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่สาย NSR นะครับ อยากแนะนำให้กดติดตาม Facebook ผมนะครับ เพราะว่าเวลามีรถอะไรใหม่ ผมลงเฟซก่อนนะครับ มันจะได้ทันกัน บางทีวันสองวันกว่าจะได้ตัดคลิปลงคลิปนึงอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ารถเยอะอะไรเต็มบ้านเลยตอนนี้นะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Coming like a Hellcat.